ตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมก็ได้ประกาศไลฟ์สดแล้วนะผมจริงๆเนี่ยก็จะเรียกว่าไลฟ์สดก็ไม่ได้นะเป็นวิดีโอ premiere นะผมที่ทางตัวเกมเนี่ยอัดเอาไว้แล้วนะฮะไม่ใช่การถ่ายทอดสดแต่อย่างใดนะผมแต่ว่าทางตัวเกมเนี่ยก็เปิดเผยมาแล้วเช่นกันนะผมว่าภายในวิดีโอนั้นเนี่ยจะมีตัวละคร Legend ตัวใหม่นั่นเองนะฮะ จะว่าไปแล้วตู้รายเดือนเดือนนี้ของพวกเราเนี่ยก็หมดวันที่ 26 นะผมแต่ว่าเวลาการไลฟ์เนี่ยก็มาไลฟ์วันที่ 23นะผมก็คือวันจันทร์นั่นเองนะฮะแต่ว่าเวลาเนี่ยไลฟ์สด 10 โมงเช้าทุกคนโอ้โห <laughs> บอกตรงว่าเวลาเนี่ยค่อนข้างจะแปลกมากๆเลยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยแม้ว่าจะเป็นวิดีโอ premiere ก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่จะไลฟ์ตอนช่วงประมาณ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นประมาณนี้นะผมเวลาไทยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือไลฟ์ 10 โมงเช้านะครับผมโดยดูจากปกการไลฟ์สดแล้วเนี่ยคุณธนพีก็ใบ้พวกเราอีกแล้วนะดูนะฮะเขากำลังหิ้วเพื่อนเขาอยู่นะผมเขาจะสื่อว่าเขาเนี่ยตัวใหญ่นะผมใหญ่กว่าเพื่อนเขาจนหิ้วเพื่อนเขาได้นะฮะตอนนี้นะเกิดกระแสนะฮะผมว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะผมที่ตัวละครที่จะเข้าเกมมาเนี่ยเป็นดอลลี่กับโบกี้นะผมเผ่าคนยักษ์นั่นเองนะฮะ ถ้าเราลองย้อนไปตอนลูฟี่นิกะนะผมหลังจากที่ลูฟี่นิกะเข้าเกมมาเนี่ยก็มีการไลฟ์สดตัวละคร Legend เช่นกันนะฮะตัวละครนั้นก็คือตัวละครอย่างซันจินะครับผมเป็นไปได้ไหมผมที่ไลฟ์สดนี้เนี่ยก็น่าจะเกี่ยวกับตัวละคร EX ตัวล่าสุดอย่างแชงครูดนะครับผม ซึ่งก็อย่างที่เราดูในอนิเมะไปหรือว่าอ่านในมังงะนะครับผมพอไอ้เจ้าหนูคิดเนี่ยโดนแชงคามุสริใส่ไปแล้วเนี่ยยังไม่จบแค่นั้นนะผมเวรกรรมยังไม่หมดนะยังจะโดนเจ้าดอรี่แล้วก็โบกี้เนี่ยซัดท่าไม่ตายนะผมประสานนะใส่เรือแล้วก็ลูกเรือคนอื่นๆอีกนะผมถือว่าดับอนาถเลยทีเดียวนะผมก็พอจะเป็นไปได้อยู่นะที่ตัวละครอย่างดอรี่แล้วก็โบกี้เนี่ยจะมาเป็นตัวละครคู่นะผมแล้วก็มีท่าไม้ตายท่านั้นนะผมว่าผมซื้อนะผมถือว่าค่อนข้างจะเท่เอาเรื่องเลยนะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะผมถ้าตัวละครเผ่าคนยักษ์เข้าเกมมาเนี่ยขนาดตัวเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะฮะหรือไม่แน่ก็อาจจะย่อไซส์เหลือประมาณพวกบิ๊กมัมหรือว่าประมาณไคโดนะผมมันคงจะใหญ่มากไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ก็อาจจะใหญ่กว่าพวกบิ๊กมัมไคโดนิดนึงนะผมเว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
เพราะงั้นเนี่ยตัวเลือกแรกที่หลายๆคนคิดนะผมก็จะเป็นดอลลี่แล้วก็โบกี้นะถ้าอิงจากภาพที่คุณอาพีเนี่ยใบ้มานะผมก็มันต้องเป็นคนยักษ์แล้วแหละแต่ว่านะมีประเด็นหนึ่งนะผมไปเจอในคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นนะใน Twitter นะผมว่าเป็นไปได้ไหมนะผมที่อาจจะเป็นพวกตัวละครอย่างเลโอนะเพราะว่าตัวละครอย่างเลโอเนี่ยมีข้อมูลหลุดมานานมากแล้วผมว่าจะเข้าเกมมานะฮะแต่ว่าเลโอเนี่ยเป็นตัวละครที่ตัวเล็กมากๆนะผมแต่ว่าเอ๊ะ เพื่อนคุณธนพีเนี่ยก็ตัวเล็กนะผมในรูปนะฮะหรือว่ามันจะสื่อว่าคุณธนพีเนี่ยไม่ได้ตัวใหญ่นะผมแต่ว่าเพื่อนคุณธนพีเนี่ยเป็นเลโอผมเผ่าทอนตักต้านะตัวเล็กนั่นเองนะผม เฮ้ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ว่าตัวละครอย่างเลโอเนี่ยไม่ควรจะมีการแบบมีวิดีโอ premiere นะผม <laughs> มันไม่น่าจะแบบเป็นที่นิยมขนาดนั้นนะดอลลี่กับโบกี้นะน่าจะนิยมมากกว่านะเพราะงั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันผมว่าเลโอเนี่ยก็เป็นไปได้นะหลายๆคนเนี่ยคิดว่ายังไงผมลองคอมเมนต์มาดูนะประเด็นเลโอนะ <laughs> อาจจะจริงก็ได้นะผม แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่พอจะเป็นไปได้นะตอนนี้มีอยู่ 3 กลุ่มนะผมกลุ่มแรกเนี่ยก็คือดอลลี่แล้วก็โบกี้นะอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือเลโอนั่นเองนะผมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่พอจะเป็นไปได้แล้วก็น่าจะมา 2 ตัวด้วยเนี่ยก็แน่นอนนะถ้าพูดถึงตัวละครที่ตัวเล็กนะผมถ้าเราจะสื่อแบบนั้นเนี่ยก็จะสื่อความหมายไปถึงเจ้าเซราฟิมได้เช่นกันนะผมพวกเราเซราฟิมเนี่ยก็ตัวเล็กนะผม แต่เอสแบร์นี่มันก็ถือว่าเล็กกว่าตัวจริงอยู่นิดนึงมั้งครับก็พอได้อยู่นะผมก็ยังเหลือ S Bear S Shark นะที่พอจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเข้าเกมมานะผมก็ยังมีโอกาสเช่นกันนะฮะ โอเคก็มีอยู่ 3 กลุ่มที่ผมสรุปไปดังนี้นะผมดอลลี่โบกี้เลโอแล้วก็เซราฟิมนะผมถ้ามีกลุ่มอื่นๆอีกเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะผมแต่ว่าเราก็น่าจะได้ใกล้รู้กันแล้วในวันจันทร์นี้นะเวลา 10 โมงเช้านะผมโอ้โห ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะ ตื่นมาไลฟ์สดดูพร้อมกันกับทุกคนนะผม 10 โมงเช้านะก็ถ้าใครสะดวกเนี่ยก็มาแวะมาดูได้นะผมหรือว่าถ้าอยากจะไปดูทางตัวเกมเลยเนี่ยทางช่องหลักของทางตัวเกมเลยผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะผมโอเคถ้าดอลลี่กับโบกี้มาจริงเนี่ยทุกคนจะสุ่มหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันผมรอดู skill กันก่อนแล้วกันนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวละครอื่นๆนอกเหนือจากที่ผมพูดไปก็โอ้ถือว่าเซอร์ไพรส์เอาเรื่องนะผมถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะโอเควันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ